สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้มีการเปิดฉากฟาดแข้งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหล่าบรรดาทีมลุ้นแชมป์ไทยลีกต่างไม่พลาดสามแต้มในเกมแรกของฤดูกาล ทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมต่างเสริมทัพได้อย่างบ้าคลั่ง โดยเฉพาะนักเตะต่างชาติทำให้การลุ้นแชมป์ไทยลีกปีนี้เข้มข้นมากขึ้น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเขาอาจจะไม่ผูกขาดแชมป์ไทยลีกอีกต่อไป หากพลาดขึ้นมา บี จี ปทุม แบงคอกยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟ ซี รวมถึงเมืองทอง พวกเขาก็มีศักยภาพในการคว้าแชมป์ไทยลีก โดยเหล่าบรรดาดาวรุ่งของทีมบิ๊กโฟร์ยากที่จะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้ โดยบางคนถูกปล่อยยืม แต่บางคนก็เป็นตัวหลักของทีม ส่วนบางทีมพวกเขาก็ใช้นักเตะดาวรุ่งเป็นแกนหลักของทีม อย่างเช่นเมืองทองยูไนเต็ด พวกเขาใช้นักเตะดาวรุ่งบวกกับแข้งนอกเป็นแกนหลักของทีม เรามาดูกันว่า เก้า นักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองในไทยลีกปีนี้ว่ามีใครกันบ้าง รายแรกเป็นสยามเย็บกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ปัจจุบันเจ้าตัวเล่นให้กับทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี สำหรับสยามเย็บในฤดูกาลที่ผ่านมาย้ายจากโปลิศเทโรไปร่วมทีมบุรีรัมย์ โดยตลอดทั้งฤดูกาลที่อยู่กับบุรีรัมย์เจ้าตัวไม่รับโอกาสลงสนามแม้แต่เกมเดียว ในฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยฤดูกาลนี้บุรีรัมย์ปล่อยให้โคราชยืมตัวไปใช้งาน และเจ้าตัวยังสามารถยิงประตูให้กับโคราชตั้งแต่นัดแรกที่เปิดฤดูกาล จุดเด่นของสยามเย็บคือ เจ้าตัวเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าและปีก และเจ้าตัวยังเคยไปฝึกฝีเท้ากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกมาแล้ว ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวน่าจะเป็นตัวเลือกต้นๆในการล่าตะข่ายกับทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี รายที่สองเป็นธนกิจโชติเมืองปักปีกซ้ายวัย สิบเจ็ด ปีของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเขาดันธนกิจโชติเมืองปักขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของพวกเขา หลังจากก่อนหน้านี้บุรีรัมย์พวกเขาดันสุภโชคสารชาติและสุภรัตน์เหมือนตาขึ้นมาจากอะคาเดมี่และกลายเป็นตัวหลักของทีม ในฤดูกาลที่ผ่านมาธนกิจโชติเมืองปักถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลงมาพลิกเกมอยู่หลายครั้ง โดยทำไปได้ถึง สาม ประตูกับ หก แอสซิสต์ในทุกรายการ จนหลายคนต่างมองว่านี่คือวันคิดคนใหม่แห่งวงการฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้พวกเขามีฟุตบอลที่จะลงแข่งถึง ห้า รายการทำให้ธนกิจโชติเมืองปักน่าจะมีโอกาสลงสนามเพิ่มมากขึ้น โดยจุดเด่นของธนกิจโชติเมืองปักคือเลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดี และสามารถเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ รายที่สามเป็นสิทธาบุญล่ากองกลางตัวรับวัย สิบเก้า ปีของทีมการท่าเรือ เอฟ ซี โดยกองกลางของการท่าเรือ เอฟ ซี ล้วนเต็มไปด้วยผู้เล่นชั้นนำระดับประเทศที่อยู่กับทีม แต่สิทธาบุญล่ากลับสามารถเปลี่ยนแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้ จนเจ้าตัวได้รับสัญญายาวถึง ห้า ปีบนถิ่นคลองเตย ในนามทีมชาติไทยเจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ตั้งแต่อายุไม่ถึง สิบเก้า ปี แถมยังเป็นตัวหลักของทีม โดยหลายคนต่างมองว่านี่คือนิวสารัชอยู่เย็น รายที่สี่เป็นชนภัทรบัวพันธ์เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบ ปีจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด สำหรับชนภัทรบัวพันธ์กลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่สามารถเบียดแย่งลงเป็นสิบตัวจริงได้อย่างสม่ำเสมอให้กับทาง บี จี ปทุม โดยสามารถเบียดแย่งแข้งต่างชาติในตำแหน่ง ซี บี ได้ถือว่าไม่ธรรมดา ด้วยรูปร่างที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ทำให้ลูกกลางอากาศผ่านเจ้าตัวยาก โดยจุดเด่นของเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบ ปีคือ เข้าสกัดบอลได้อย่างแม่นยำและหนักหน่วง โดยกองหลังสไตล์นี้กองหน้าฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างไม่อยากเจอ ในนามทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เจ้าตัวเป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่อายุไม่ถึง สิบเก้า ปี โดยแฟนบอลไทยหลายคนต่างมองว่านี่คือกองหลังเจนใหม่ของทีมชาติไทย หากยืนคู่กับโจนาธานเข็มดี กองหน้าฝ่ายตรงข้ามมีแหยง รายที่ห้าเป็นคัดคณะคำยกกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบ ปี ของทีมเมืองทองยูไนเต็ด โดยคัดคณะคำยกคือดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการฟุตบอลไทยอีกราย หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมา จนสื่อหลายสำนักยกให้เป็นนิวชนาธิป โดยคัดคณะคำยกเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นได้โดดเด่นเกินอายุ มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่เฉียบคม และเจ้าตัวยังมักขึ้นมาสอดยิงแถวสองอยู่บ่อยครั้ง ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวน่าจะเป็นแกนหลักของทีมเมืองทองบนถิ่นธันเดอร์โดม หากพาเมืองทองทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เผลอๆเจ้าตัวอาจจะเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมไทยลีกก็เป็นไปได้ รายที่หกเป็นสิริมงคลรัตนภูมิ กองกลางตัวรับวัย ยี่สิบสอง ปี จากอุทัยธานี เอฟ ซี โดยสิริมงคลรัตนภูมิคือหนึ่งในเยาวชนโครงการเพาะคั้นรุ่นที่สาม ที่ไปฝึกฝีเท้ากับทางเลสเตอร์ซิตี้ ก่อนที่ทีมเลสเตอร์ซิตี้จะส่งตัวไปให้ทีมโอชวนชุด ยู ยี่สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่เจ้าตัวตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งไทยลีกครั้งแรกกับทีมอุทัยธานี เอฟ ซี โดยฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลแรกของเจ้าต้นสิริมงคลรัตนภูมิบนเวทีไทยลีก โดยจุดเด่นของเจ้าต้นสิริมงคลรัตนภูมิคือเล่นกองกลางตัวรับที่สามารถถอยมาเล่นกองหลังได้ หากทีมจำเป็น รายที่เจ็ดเป็นธนวุฒิโพสีกองหน้าวัย สิบแปด ปีจากหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี โดยธนวุฒิโพสีหัวหอกวัย สิบแปด ปีตกเป็นข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมบนเวทีไทยลีก หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมหนองบัวพิชยะจนพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้เจ้าตัวยังเป็นหัวหอกในการล่าตาข่ายให้กับทีมหนองบัวพิชยะตามเดิม ในฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมหนองบัวพิชยะในไทยลีกสองยิงไปได้ถึงแปดประตูกับสองแอสซิสต์และยังเป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่อายุเพียง สิบแปด ปี รายที่แปดเป็นทัศน์ดนัยใจหาญกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีจากเชียงรายยูไนเต็ดอีกหนึ่งผลผลิตจากโครงการฟอกฮัน ปัจจุบันเจ้าตัวเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมเชียงรายที่ขาดไม่ได้ จุดเด่นของทัศน์ดนัยคือจ่ายบอลแม่นยำคุมจังหวะเกมได้ดี เป็นนักเตะที่เล่นบอลง่าย สไตล์คล้ายคลึงกับวีรเทพป้อมพันธ์ และดาวรุ่งที่น่าจับตามองรายที่ เก้า คือภราดร พลผล แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีจากสุโขทัย เอฟซี อดีตเด็กสร้างของทีมเชียงรายยูไนเต็ดไปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมตราด เอฟซี ถึงแม้ตราด เอฟซี จะตกชั้นไปเล่นในไทยลีกสอง แต่ผลงานส่วนตัวของภราดรถือว่าสอบผ่าน จนเจ้าตัวถูกสุโขทัย เอฟซี ดึงมาใช้งานในฤดูกาลนี้ จุดเด่นของภราดร พลผลคือเป็นแบ็กซ้ายที่มีวินัยในเกมรับค่อนข้างสูง และบางครั้งยังสามารถสอดขึ้นไปทำประตูด้วยตัวเอง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าใครเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองบนเวทีไทยลีกปีนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ